สวัสดีครับอ่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงคำพยานในอ่าค่ำคืนนี้นะฮะในช่วง Midweek นะครับการแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับผมได้รับบทเป็นพิธีกรนะครับผมชื่อเมมฟิสนะครับอยู่ที่คริสตจักรรุ่นนิมิตกรุงเทพนะครับก็เป็นผู้รับใช้ทางด้านทีมนมัสการนะครับในที่นี่นะฮะก็ได้สัมภาษณ์น้องคนหนึ่งก็คือเป็นน้องที่มาร่วมรับใช้กับเราที่นี่แหละครับเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวแล้วกันนะครับผมอ่า
สวัสดีครับ นายสหรัฐ พลขันธ์ครับ ข้าวโอ๊ตครับ อายุ สิบเก้า ปีครับ ผมตอนนี้กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ
ฉะฉานเหมือนทหารเลยนะฮะโอเคครับก็เดี๋ยวข้าวโอ๊ตนี่มาจากที่ไหนฮะพี่ขอถามนิดนึง
เอ่อมาจากกระบี่ครับผม
เป็นคนที่ไหน อ๋อเป็นคนต่างจังหวัดเลยแล้วก็ขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ถามนิดนึงอยู่ที่ที่ต่างจังหวัดนี่เราเป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดเลยใช่ไหมที่พี่ได้ยินมา
ใช่ ใช่ครับ เป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดครับ
อืมนะคอดีมันมีคำถามที่เขาส่งมาให้พี่ก็คือบอกว่าให้สัมภาษณ์ข้าวโอ๊ตว่าเนี่ยข้าวโอ๊ตเป็นคริสเตียนตั้งแต่เกิดเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้ข้าวโอ๊ตรู้สึกว่าพระเจ้ามีจริงในชีวิตของข้าวโอ๊ตอืม
ครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับว่าเราเป็นลูกของศิษยาภิบาลเนี่ย เราก็จะมีการเพ่งเล็งจากพี่น้องรอบข้างหลายๆคน ซึ่งแน่นอนว่าตัวผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มีคนแบบเพ่งเล็งหรือว่าอะไรแบบนี้จนบางครั้งผมก็เลยคิดว่า เอ่อ ทำไมผมต้องมายืนอยู่ที่จุดนี้
อืมเออพี่เข้าใจพี่ก็เคยเป็นนะเพราะเราเป็นลูกผู้รับใช้ใช่ไหมมันเลยเข้าใจภาพนี้แล้วเป็นไงการที่เป็นลูกผู้รับใช้ตรงนั้นอ่ะมันทำให้เรารู้สึกยังไงในตอนนั้น
ใช่ครับ ผมก็เลยคิดว่าบางทีถ้าผมไม่ได้เป็นลูกของพระเจ้าล่ะ ถ้าผมเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปผมอาจจะมีความสุขมากกว่านี้ครับ
อืม
จน จนแล้วจนรอดก็คือช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตอนประมาณมสามครับ ซึ่งมันเป็นช่วงที่แบบว่ากำลังเลือกเลยใช่ไหมว่าเราจะไปทางไหน
อืมอืม
แล้วผมก็เป็น เอ่อ เด็กที่เรียนอยู่ห้องท้ายๆครับ ก็คือเป็นห้องที่แบบว่าจะรวมสิ่งปฏิกูลอะไรพวกนี้เอาไว้
อืมก็คือสิ่งที่ไม่ดีแหละใช่อ๋อ
สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เลวร้ายใช่ครับ
ครับและสิ่งที่เลวร้ายนั้นนะก็คือหมายถึงว่าข้าวโอ๊ตได้ลองเหรอหรือว่ายังไง
อ่าก็มีแค่หนึ่งครั้งครับที่ตอนนั้นก็คือผมก็เป็นคนที่ลองผิดลองถูกมาโดยตลอดนะครับ ก็คือจะจนจะจบมสามครับ ผมมีโอกาสไม่ไม่เรียกว่าโอกาสดีกว่า พลาดไปได้ลองสิ่งผิดหนึ่งครั้งครับ
อืม
ก็คือหลังจากที่ได้ลองสิ่งนั้นแล้ว ผมก็เสียใจมากๆที่ได้ทำไป แล้วก็กลับมาร้องไห้กับพระเจ้าว่าพระเจ้าข้าพระองค์เป็นคนบาปข้าพระองค์ไม่ควรที่จะทำแบบนี้ได้โปรดที่จะให้อภัยข้าพระองค์แล้วก็
อืม
รับข้าพระองค์เป็นลูกอีกครั้ง
เหมือนกับเรามีสำนึกความผิดบาปในตัวเองแหละพระเจ้าเพราะวิญญาณบริสุทธิ์ทำงานในชีวิตของเราใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ในตอนนั้นอ่ะแล้วเหตุการณ์อะไรมีเหตุการณ์อะไรอีกที่ยังทำให้เขาโอ๊ตรู้สึกว่าโอ๊ตยังยึดมั่นในพระเจ้าองค์นี้ว่าพระเจ้าองค์นี้มีอยู่จริงในชีวิตของเรา
มันก็จะมี เอ่อ ช่วงที่เป็น เป็นช่วงที่ครอบครัวมีปัญหาแล้วกันครับเพราะว่าที่ว่าช่วงช่วงนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบกำลังอยู่ประถม ประมาณประถมห้าประถมหกแต่ว่าก็คือเรื่องนั้นก็ส่งผลมาโดยตลอดจนถึงตอนนี้ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่พ่อกับแม่ของผมกำลังจะสร้างบ้านใหม่ซึ่งเป็นบ้านที่ครอบครัวอยู่ด้วยกันนี่แหละครับ
อืม
เก็บเงินได้หนึ่งก้อนแล้วก็กำลังจะไปสร้างบ้านแต่สุดท้ายแล้วก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันนั่นก็คือเราโดนโกงค่าบ้านจนเป็นหนี้เกือบสิบล้านครับ แล้วก็ สุดท้ายแล้วผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆคืนทุกๆเช้าว่าขอให้พระเจ้าที่จะทรงโปรดที่จะปลดหนี้ก้อนนี้ให้ แล้วจนมาถึงตอนนี้ก็คือเราก็อยู่กับพระเจ้าโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับพ่อกับแม่ก็คือรับใช้เต็มเวลา ผมก็เรียนได้โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องทำงานแล้วก็หนี้สินก็กำลังจะหมดไปขอบคุณพระเจ้า
อืม โอ้ขอบคุณพระเจ้ามากๆเลยนะฮะอ่ะแล้วมีพี่ได้ยินอีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้พี่สัมภาษณ์เขาโอ๊ตมาก่อนแล้วว่าจริงๆแล้วโอ๊ตมีประสบการณ์กับพระเจ้าอีกเรื่องหนึ่งคือโอ๊ตเคยตาบอดเหรอครับ ไอ้เล่าเหตุการณ์ตรงนี้ให้กับพี่น้องได้ฟังได้ไหม
ใช่ ยินดีครับ
อ่า
ก็คือมีช่วงหนึ่งประมาณ สองสาม ปีที่ผ่านมาครับเป็นช่วงที่ผมตาบอดแต่ไม่ใช่ตาบอดแบบมืดบอดนะครับเป็นตาบอดแบบสว่าง ก็คือผมไม่สามารถมองแสงเยอะได้เพราะว่าจะเจ็บตามากเกินไปหมอวินิจฉัยมาว่าผมเป็นโรคที่เกิดกับคนอายุเท่าผมเนี่ยได้น้อยมากหนึ่งในล้านเลยก็ว่าได้เพราะว่าโรคนี้จะเกิดกับคนที่มีอายุมากแล้วคนอายุมากแล้วก็ยัง เกิดได้ยากอยู่ดี
คือมันมันไม่สามารถเกิดกับเด็กได้ง่ายๆแต่มันมันเกิดกับข้าวโอ๊ต
ใช่ ใช่ดันมาเกิดกับผมซึ่ง
อ่าแล้วยังไงต่อครับ
ซึ่งผมก็เลยคิดว่าถ้าพระเจ้าสามารถทำให้มันเกิดได้พระเจ้าก็สามารถทำให้มันหายได้
อืม อืม
ผมก็อยู่กับอาการนั้นมาทั้งหมดสามวันครับ
มันเป็นยังไงเนี่ยช่วยอธิบายให้พี่หน่อยเพราะเห็นเขาบอกว่าอันนั้นตอนตอนที่เราตาบอดเนี่ยเราก็ไปเรียน
ใช่ครับ
มัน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 แตกต่างกับตอนไม่ไม่บอดยังไงตอนนั้น
โอ้โหพี่คือแบบทุกอย่างเปลี่ยนหมดทุกอย่างเลยก็คือจากที่ผมใช้ตามองผมต้องใช้หูฟัง
อ๋อ อืม
จากที่ผมสามารถเดินไปโรงเรียนตั้งแต่ไปโรงเรียนได้เองสุดแต่ว่าพอผมตาบอดผมต้องเกาะหลังน้องเพื่อที่จะเดินเข้าโรงเรียนครับเพราะว่าผมมองอะไรไม่เห็น
อืมเหมือนกับ
บางคนก็คิดว่าผม acting หรือว่าอะไรแบบนี้เพราะว่าเห็นตาบอดทำไมยังมาโรงเรียนอะไรแบบนี้ฮะ
อืม
แล้วก็
มันก็ไม่มันไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับเราด้วยใช่ไหมพี่เข้าใจเออแล้วคราวนี้แล้วมันยังไงมันมันมาหายคือกี่วันหายครับตอนนั้น
ใช่ครับ ก็คือสามวันครับสามวันสามคืนเต็มๆเลย
อื ม
ก็คือผมอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆเช้าทุกๆเช้าที่ตื่นแล้วก็ทุกๆกลางคืนที่นอนเพราะว่าผมคิดว่าถ้าสมมติว่าผมตื่นขึ้นมาแล้วผมมองเห็นมันก็จะเป็นสันติสุขสำหรับผมจนวัน
อืม
ที่สามผมก็อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้าข้า ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้ลูกเป็นจริงๆก็ขอให้พระเจ้าทรงให้มันเป็นต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าพระเจ้า ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นแต่ว่าอยากที่จะทดสอบลูกก็ขอให้พระองค์เยซูทรงโปรดรักษาลูก
โอ้พูดแล้วขนลุกเลยนะฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะจริงๆเหตุการณ์นี้มันแล้วมัน
ครับผมจน
พอมันหายแล้วข้าวโอ๊ตตกใจไหมตอนเป็นแล้วเขาหายเป็น
ใช่ครับก็แอบตกใจนิดนึงเพราะว่าเราอยู่แบบนั้นมาสามวันนะครับก็คือพอลืมตาขึ้นมาแล้วเห็นทุกอย่างปกติแต่จริงๆมันก็ยังไม่ได้ปกติ
อื ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ยังมีแบบอาการพร่ามัวอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าก็คือขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ได้ให้เราอยู่ตรงจุดนั้นแล้วแล้วก็ให้เราเป็น คนใหม่
อืมโอเคครับเดี๋ยวพี่ถามคำถามอีกข้อหนึ่งแล้วกันอีกสองข้อแล้วกัน ในฐานะที่ ข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นลูกหลานของผู้รับใช้ใช่ไหมฮะอยากจะ ฝากอะไรถึงพี่น้องที่อยู่ในสถานะเดียวกับเราที่เหมือนเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับพี่น้องในเส้นทางในทางของพระเจ้าครับมีไหมฮะ
ครับก็
อ่า
อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่าการรับใช้พระเจ้าเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าต้องมียศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าต้องเป็นศิษยาภิบาลหรือว่าต้องเป็นคนที่มีแบบ มีการศึกษาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่ใช่เลยครับแม้แต่ว่าผมอาจจะเป็นลูกของศิษยาภิบาลก็จริงแต่ว่าผมก็ยังเห็นพี่น้องหลายๆคนที่เขาไม่ได้เป็นเหมือนผมหรือว่าเขาก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปหรือว่าไม่ได้เป็นคนร่ำรวยหรือมาจากไหนแต่ว่า
อืม อืม เราก็ยังเป็นคนใช่ไหมอ่า
ใช่ครับก็ยังเป็นคนเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ยังสามารถรับใช้พระเจ้าได้แล้วก็ ยังมีความเชื่อมั่นในพระเจ้าผมก็เลยอยากจะบอกกับพี่น้องว่าไม่จำเป็นเลยครับว่าเราต้องมียศถาบรรดาศักดิ์มาจากไหนขอแค่เรามีใจที่เชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงใช้เราไปได้เราก็จะสามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่ครับ
อืมโหดีมากๆเลยนะฮะน้องโอ๊ตน้องข้าวโอ๊ตเนี่ยอ่ามีเรื่องอยากจะหนุนใจพี่น้องทางบ้านไหมครับเกี่ยวกับอ่าที่กำลังชมไลฟ์สดในวันนี้อยู่
ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าให้เรานั้นเชื่อในพระเจ้านะครับเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่ที่สุดครับ
นี่ หล่อเท่ฮะตบมือตบมือโอเคฮะเดี๋ยว มาพูดดีกว่าพี่ได้ยินว่าโอ๊ตมีพระวจนะประจำใจของโอ๊ตด้วยอ่าในในพระวจนะข้อนั้นคือพระวจนะอะไรครับน้องข้าวโอ๊ต
พระวจนะในสองโครินธ์บทที่สามข้อที่ห้านะครับผมไม่ใช่ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดขึ้นโดยความสามารถของเราแต่ว่าความสามารถนั้นมาจากพระเจ้าครับ ก็คืออยากจะให้พี่น้องทุกๆคนนั้นเชื่อนะครับว่าความสามารถของเราหรือพรที่พระเจ้าทรงให้เรามาเนี่ยมันมาจากพระเจ้าครับไม่ได้มาจากตัวเราเองซึ่งอยากจะให้พี่น้องเชื่อว่าถ้าพรนั้นมาจากพระเจ้าพระเจ้าก็จะให้พรนั้นมาแล้วก็ให้เราทำในสิ่งที่เป็นพระพรต่อพระเจ้าเป็นพรต่อพระเจ้าไปครับ
สุดยอดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวจับมือหน่อยจริงๆสุดยอดจริงๆนะฮะโอเคตอนนี้น้องข้าวโอ๊ตก็รับใช้ในส่วนของทีมนมัสการในรอบ Midweek นะฮะก็สามารถเจอกับน้องข้าวโอ๊ตได้วันนี้ขอบคุณคำพยานที่น้องข้าวโอ๊ตหนุนใจดีๆในค่ำคืนนี้นะฮะช่วงเวลาต่อไปนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่จะรับฟังถ้อยคำของพระเจ้าที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่อยู่ในพี่น้องในคริสตจักรเราเนี่ยเป็นผู้ได้จัดเตรียมมาแล้วนะครับให้กับพี่น้องนะครับ